สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปอยค่ะ และ New ISUZU MU-X ใหม่ล่าสุดค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง เดี๋ยวปอยพาไปชมค่ะ New ISUZU MU-X มาพร้อมกับสีใหม่ล่าสุดค่ะ กับสีน้ำเงินกาเซียไมกาค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Black Chrome และเฉดสีโทนเทาดำเข้มเท่ดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์ใหม่โทนเทาดำค่ะ และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 20 นิ้วค่ะ ภายในห้องโดยสารสีใหม่ และสีเบาะ Macchiato Brown ค่ะ สำหรับฟังก์ชันใหม่ ฝาท้าย Smart Tailgate ที่เปิดด้วยระบบ Step Sensor จะใช้งานยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะสำหรับวิธีการใช้งานระบบ Step Sensor มี 3 เงื่อนไขค่ะ 1. ดับเครื่อง 2. ล็อกรถ 3. กุญแจอยู่กับตัวค่ะ เดี๋ยวบอยจะพาไปสาธิตนะคะ ว่าจะใช้งานยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับฝาท้าย Smart Tailgate ที่เปิดด้วยระบบ Step Sensor ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับนะคะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ISUZU ตั้งเซเวอร์ของเราทั้ง 5 สาขาเลยนะคะ หรือสอบถามนะคะที่ช่องทางเพจ ISUZU ตั้งเซเวอร์ของเราได้เลยค่ะนะคะขอให้ทุกท่านค่ะมีความสุขกับการใช้บริการ ISUZU ตั้งเซเวอร์นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ